อืมเฮ็ดหลายเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ park เมืองแคมบริเอ่อ อยู่ park เมืองคิชเนอร์วิกตอเรีย park มื้อนี้มีเวลามันย่างเลาะเล่น อืม มันสิฮอดยามหนาวแล้ว ตามปกติมันก็บินลงไปทางใต้ South อเมริกา มันบิน หน่อยสโนว์ก็ลงมา หิมะตกเต็มหมดแถวนี้ สอนดอกกุหลาบนี่ยังงามอยู่ พี่น้องเบิ่งเอา สวยงาม มันสิเข้ายามหนาวแล้ว ก็ยังงามอยู่ หมอนี่กำลัง สะสมหาหมากไม้สะสมไว้กิน เออจีนคักขนาดนี้ อืม ย่านหมาเด้หมอนี่ หมามามันก็แล่นถึงหมดนะปั๊บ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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อืม สกัว ก็เล่นพี่น้อง แคนาดานี่คือแถวภาคนี่ก็เล่นหลาย นะ สิมาแล้วสิมา ไปแล้ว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 ไปไหนเนาะไปไหนเนาะ โอ้ยแล่นหันกันดอก ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นต้นไปแล้ว วันนี้ อ้อไปจอด เล่นดอก เล่นก็เตะเตะดอก แต่หลายเด้อพี่น้องเด้อ หากินตามธรรมชาติ ตัวดำก็มี ตัวดำดำ ตัวดำดำกินตามธรรมชาติ มาแล้ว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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอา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  ซอกซอกกินหมากไม้โอ้ตัวนั้นมัน มันไล่มันหนี มาแล้วมาแล้วเอามานี่ มาใกล้แท้ใช่ไหม พี่ โอ้มันจริงกำลังย่องอยู่ นั่นนั่น โอ้แกงน้ำประทันโอ้ เป็นไงล่ะ หลายเก่ง เอาเอาเอา หากินตามธรรมชาติ มันนี่มักสะสมมาสะสมหมากไม้ไว้ ไว้กินยามหนาว มันก็สะสมไว้เอาใส่กูนใส่หยังเมียน ยามหิมะตกผมก็ไปกินนะบัดนี้ ตัวดำ กินคักเงียบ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 เอาเห็ด เอา กระแต หลายตัวกระแตพี่น้อง อะไรกัน นะนั่นนะ เตรียมตุน หมอนี่มันเอาหากินยังมัน เอาสิเล่นเนี่ย โอ้หมอนี่มักสะสมเด้อ สะสมหมากไม้ ไว้กินยามหนาว เอาไปเสื่องเมียน เก็บแล้วก็ไปเสื่องเมียน อืม นั่นเป็นตัวนี้ โอ้เราดูใบไม้ร่นเด้อพี่น้อง ใบไม้สวยงาม เพียงเงินเติม ยังเราเก็บเห็ดน้ำ งามแล้วใบไม้โอ้ยเหลืองเติม โอ้พี่น้อง เนี่ยมันงามเนาะ โอ้เรื่องเงินเติมใบไม้ ร่วง ลมหนาวมาแล้ว ใบไม้ก็เริ่ม เริ่มร่นแล้วพี่น้อง บอยบอย เอายามเดือนสิบสองละบาน โอ้ย มื้อนี้มาหาหยังเล่นอยู่ป่า อากาศดีแดดออก มาชม ใบไม้ร่วง ใบไม้ร่น ฤดูใบไม้ร่นพี่น้องโอ้ยสวยงาม งามขนาด